เรื่องเกี่ยวข้องกับประเด็นที่เรารุ้นกันมาหลายวันต่อเนื่องแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการขยับท่าทีครับในส่วนของทาง ดี เอส ไอ จะเข้ามารับคดีฮั้วการเลือกสวในช่วงที่ผ่านมา ไปเป็นคดีพิเศษหรือไม่นั่นนะครับ เอาเป็นว่าคำกล่าวประโยคหนึ่งครับซึ่งหลายคนเนี่ยพูดถึงกันเยอะในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ไม่ต้องร้อนตัวถ้าไม่ทำความผิด และไม่ต้องกลัวการถูกตรวจสอบครับ อันนี้เป็นประเด็นที่มีการพูดถึง และก็มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ประธานวุฒิสภาครับคุณมงคลสุรสัจจะ ที่เมื่อวานนี้ก็นำทีมในการแถลงหลังการประชุมในส่วนของวิปวุฒินะครับ บอกว่าไม่เคยกลัวเรื่องของการตรวจสอบเช่นกันครับเพียงแต่มีข้อแม้เป็นติ่งห้อยท้ายมานะครับบอกว่าพร้อมที่จะให้ความร่วมมือให้มีการตรวจสอบจากองค์กรที่มีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเท่านั้นนั่นก็คือกกต.ครับ มันก็เลยกลายเป็น เรื่องที่มันยืดเยื้อคาราคาซังจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่รู้ครับว่าใครจะเข้ามาตรวจสอบเรื่องคดีเกี่ยวข้องกับการฮั้วเลือกสวในช่วงที่ผ่านมา กลายเป็นเรื่องที่เป็น เรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่มีการพูดถึงกันโดยทั่วไปนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีประเด็นเรื่องที่มันสอดแทรกเข้ามายิ่งทำให้เรื่องนี้ใหญ่เพิ่มมากขึ้นครับ นั่นก็คือข่าวคราวที่บอกว่าสองคนใหญ่แห่งยุคครับคนหนึ่งเป็นนายใหญ่ของพรรคเพื่อไทย อีกคนหนึ่งเป็นครูใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย นัดกินมื้อค่ำเคลียร์ใจกันครับที่โรงแรมพูลแมนซอยรางน้ำเมื่อค่ำวานนี้ครับ ปรากฏว่าข่าวนี้ปรากฏออกมากองทัพสื่อนี่ไปปักหลักรอกันเลยนะครับ แม้ว่าก่อนหน้านั้นคุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะคนที่ถูกระบุว่าจะเป็นตัวกลางพาสองคนนี้ไปเจอกัน เป็นคนออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยติดภารกิจสำคัญนะครับวันนี้ก็คือเมื่อวานนี้ที่จังหวัดเชียงราย และก็ไม่ได้แตกต่างจากนายกรัฐมนตรีครับคุณแพทองธารชินวัตรซึ่งในกระแสข่าวว่าจะเป็นหนึ่งในสี่คนที่จะไปนัดเคลียร์ใจกัน เจ้าตัวบอกว่าคุณทักษิณไม่น่าจะไปหลังจากที่ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องนี้ครับ ส่วนตัวเองจะรีบกลับบ้านจะไปหาลูกครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ที่โรงแรมพูลแมนนั้นไร้เงาของคุณทักษิณครับ มีเฉพาะในส่วนของแกนนำของพรรคภูมิใจไทยรวมทั้งครูใหญ่ครับที่ไปปรากฏตัวที่นั่น ซึ่งในข่าววงในเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของการนัดพบเพื่อที่จะรับประทานอาหารกันปกติของพรรคภูมิใจไทยเข้าที่นั่นนะครับ พอผลออกมาอย่างนี้ไม่ปรากฏร่างของคุณทักษิณอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า เป้าสำคัญที่หลายคนต้องไปติดตามนะครับโดยเฉพาะยิ่งสื่อ เพื่อที่จะหาคำตอบว่าตกลงเรื่องคดีฮั้วเลือกสวเนี่ยมันจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรและใครจะเป็นคนเข้ามารับทำคดีนี้ เป้าก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปอยู่ที่การประชุมของบอร์ด ดี เอส ไอ ครับบอร์ดชุดใหญ่ในวันนี้ครับที่กระทรวงยุติธรรม เวลาบ่ายโมงครึ่งครับ มีจะมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่งเป็นประธานครับ นะที่ต้องลุ้นกันก็คือว่า วาระนี้จะมีการบรรจุไว้ในการประชุมวันนี้หรือไม่หรือจะมีการขยับเลื่อนออกไปครับ เพราะมันจะมีนัยยะทั้งมีวาระนี้และการขยับออกไปอย่างไม่ต้องสงสัยในเชิงทางการเมืองครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้การประชุมวิปวุฒินะครับหรือการประชุมของกรรมาธิการ กิจการวุฒิสภา ที่มีคุณมงคลสุรสัจจะมีบิ๊กเกรียงครับพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นะครับ รวมไปจนกระทั่งถึงประธานกรรมาธิการชุดต่างๆเนี่ยมีการหารือกันอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็จบลงด้วยการตั้งโต๊ะแถลงอีกรอบหนึ่งครับยืนยันจุดยืนเดิมครับ บอกว่าการเลือกสวเนี่ย อำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบความถูกต้องคือกกต.ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นการที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมก็ดีครับหรือทาง ดี เอส ไอ ก็ดีครับ ต้องการที่จะให้ ดี เอส ไอ เข้ามารับทำคดีนี้และจะให้บอร์ด ดี เอส ไอ พิจารณาเพื่อรับคดีนี้ไปเป็นคดีพิเศษเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นการใช้อำนาจที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญครับนะฮะ ขณะที่ทางกกตนั้นตราบใดที่กกตยังไม่ได้มอบหมายให้ทาง ดี เอส ไอ รับคดีนี้ไปทำครับ ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับ และที่สำคัญนะครับมีการพูดถึงการตั้งข้อหาอ้างยี่ โดยในส่วนของทางสวนี่ก็ยืนยันนะครับบอกว่านี่เป็นการตั้งข้อหานะครับ และพยายามที่จะโยงนะฮะ ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับในส่วนของวุฒิสภาทั้งทั้งที่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องนะครับและเป็นความพยายามในการที่จะไปทำลายล้างนะครับในส่วนของ วุฒิสภา เพื่อที่จะให้เป็นที่ ถูกดูแคลนถูกเกลียดชังนะครับจากประชาชนโดยทั่วไปด้วยนะครับ ไม่เพียงเฉพาะการย้ำจุดยืนเดิมว่ากกต.เท่านั้นครับที่จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบ ยังมีการย้ำจุดเดิมเดิมนะครับสำหรับการตอบโต้ของในส่วนของสว ไม่ว่าจะเป็นการยื่นอภิปรายทั่วไปครับนะสำหรับคนที่เกี่ยวข้อง หรือเรื่องของการตั้งกระทู้สดนะครับเพื่อที่จะสอบถาม นี่ก็ยืนยันในเบื้องต้นนะครับว่าน่าจะทันในสมัยประชุมสภานี้นะครับ ยืนยันว่าการออกโรงมาเคลื่อนไหว ประกาศจุดยืนนี้เป็นเรื่องของการปกป้องในส่วนของวุฒิสภาและฝ่ายนิติบัญญัติครับ แล้วก็ย้ำอย่างที่เกริ่นไว้เบื้องต้นว่าพร้อมที่จะเข้าสู่การตรวจสอบนะครับแต่ต้องเป็นกกต.ครับ ท่ามกลางประเด็นคำถามของอีกฝ่ายหนึ่งที่เห็นว่าน่าจะให้ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยเข้ามารับเรื่องนี้ไปดำเนินการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในเรื่องมาตราสองร้อยเก้าและมาตราหนึ่งร้อยสิบหกครับ เกี่ยวข้องกับข้อหาอ้างยี่นะฮะและความผิดเกี่ยวข้องกับความมั่นคงตามกฎหมายอาญาครับมาตราสองร้อยเก้าและมาตราหนึ่งร้อยสิบหกอย่างที่เรียนเอาไว้ครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎหมายว่าด้วยพรบการได้มาซึ่งสวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะให้เกิดความกระจ่างครับ เพื่อเคลียร์ปัญหาข้อครหาต่างๆที่ผู้คนค้างคาใจครับ อย่างเช่นข้ออ้างที่บอกว่ามีการกระทำเป็นขบวนการนะฮะมีการวางแผนล่วงหน้า มีคนเกี่ยวข้องอยู่ในเครือข่ายนี้ถึง หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ ซึ่งทางสวเนี่ยก็ย้ำในการแถลงเมื่อวานนี้นะครับบอกว่าเป็นการตั้งข้อหาและเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อการร้ายและไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ไปกระทบความมั่นคงของประเทศแต่อย่างหนึ่งอย่างใดครับ นี่คือการแสดงท่าทีสองครั้งต่อเนื่องกันของทางสวครับ มันก็นำไปสู่ประเด็นคำถามว่าตกลงปุจฉาที่บอกว่าพร้อมที่จะรับการตรวจสอบเนี่ยนะครับ มันเป็นจุดยืนและเจตนารมณ์ที่แท้จริงแค่ไหนอย่างไรหรือไม่ครับ หรือเป็นการตั้งเงื่อนไขนะครับไม่ให้องค์กรอื่นเข้ามาแทรกแซงเข้ามาตรวจสอบขยายผลหาข้อเท็จจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดี เอส ไอ ซึ่งอาจจะถูกมองว่า ถูกแทรกแซงครอบงำโดยฝ่ายการเมืองนะครับ หรือไม่นะครับ ก็อาจจะเป็นประเด็นหวั่นเกรงว่า จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเอกสารหลักฐานที่ทั้ง ดี เอส ไอ ก็ดีและพันตำรวจเอกทวียืนยันมาตลอดว่ามีอยู่ในมือพร้อมสรรพ ความจริงเนี่ยหลักฐานเอกสารเหล่านี้ก็มีปรากฏอยู่บนหน้าสื่อในช่วงที่ผ่านมาแล้วบางส่วนนะครับ เพียงแต่คำถามก็คือว่าเกรงว่าเอกสารหลักฐานเหล่านี้นะครับจะถูกนำมาเผยแพร่อีกรอบหนึ่งและมีการประทับตรารับรองว่าผ่านกระบวนการตรวจสอบนะครับใน ขั้นตอนทางกฎหมายในกระบวนการยุติธรรมอย่างครบถ้วนหรือไม่นะครับ ซึ่งแน่นอนคำถามเหล่านี้มันยิ่งไปจุดพลุความอยากรู้อยากทราบของผู้คนโดยทั่วไป ว่าข้อเท็จจริงจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรครับโดยเฉพาะยิ่งข้อเท็จจริงที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบในกระบวนการยุติธรรมและได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย ผลที่ออกมามันเป็นอย่างไรอะไรจริงอะไรเท็จ แล้วก็ยังเชื่อด้วยนะครับว่าถ้าผลการตรวจสอบออกมาอย่างเป็นทางการผ่านทุกหน่วยงานที่ผู้คนยอมรับโดยทั่วไปมันจะเกิดผลดีต่อทุกฝ่ายรวมทั้งในส่วนของสวเองได้ นะครับ แต่ตราบใดที่เรื่องของการตรวจสอบยังถูกล็อกเอาไว้นะครับ หรือยังถูกลงกลอนอย่างแน่นหนาเอาไว้อย่างนี้ครับ มันไม่ใช่เพียงแค่ประเด็นคำถามที่จะตามมาครับว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร จุดที่ทุกหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องนะฮะ ซึ่งความจริงจะต้องพร้อมรับการตรวจสอบ แต่ยังยืนอยู่บนหลักการของตัวเองครับไม่ยอมซึ่งกันและกันนะครับ นะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมานั้นคืออะไร เพราะเป็นที่รับรู้รับทราบกันในระดับหนึ่งอยู่แล้วครับว่าถ้ายังเป็นไปในลักษณะอย่างนี้ครับนะฮะมันอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญเป็นตัวเร่ง สำหรับการเดินไปสู่ทางตันของปัญหาการเมืองของประเทศนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาทางออกแบบไหนอย่างไรครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ลืมนะครับว่าในส่วนของสถานการณ์ณปัจจุบัน คอการเมืองโดยทั่วไปหรือคนที่สนใจเรื่องราวทางการเมืองในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับที่โลกไร้พรมแดนเนี่ยก็พอที่จะทราบพอที่จะรับรู้ได้ในระดับหนึ่งครับ ว่าการเมืองที่มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้มันกระท่อนกระแท่นอยู่ณปัจจุบันนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากสองพรรคการเมืองใหญ่ในรัฐบาลนั้นมีความเห็นไม่ตรงกัน มีข้อขัดแย้งอยู่ในทีนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะหาทางเจรจาประสานกันได้ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเป็นที่รับรู้กันสองพรรคการเมืองใหญ่นะครับ ต่างฝ่ายต่างมีกลไกและมีเรื่องอำนาจในการต่อรองในเชิงทางการเมืองนั้นอยู่ในมือของแต่ละฝ่ายอยู่แล้วครับนะครับถึงขั้นที่เคยมีผู้มีบารมีบางคนประกาศบนเวทีหาเสียง บอกว่าขอให้พรรคตัวเองนะครับ เป็นพรรคที่มีสสมากที่สุดครับ จะสามารถแก้ไขปัญหาของประชาชนได้อย่างราบรื่นนะครับ ไม่ต้องไปรอพึ่งพรรคการเมืองอื่นหรือสสจากพรรคการเมืองอื่นครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับเรื่องความขัดแย้งความเห็นไม่ลงรอยในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลที่มันสะสมมาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มันเริ่มที่จะชัดเจนครับมันขยายผลไปถึงความขัดแย้งระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัตินะฮะ ซึ่งพอมีปัญหาขัดแย้งระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติมันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่านี่มันเป็นหนึ่งในแนวทางที่ทำให้ทางออกของประเทศชาติในช่วงที่ผ่านมาหลายครั้งครับมันไปจบลงที่การยุบสภาครับ เพราะฉะนั้นในมุมของนักสังเกตการทางการเมืองณปัจจุบันครับตอนนี้ก็ดูจะให้น้ำหนัก กับสถานการณ์ทางการเมืองในตอนนี้มากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมาอย่างชัดเจนครับ มีหลายคนออกมาวิพากษ์ตั้งข้อสังเกตว่าทางออกอาจจะมีทั้งเรื่องของการปรับครม.มีทั้งเรื่องของการยุบสภาครับ มันขึ้นอยู่ว่าปัจจัยไหนจะเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้องมากกว่ากัน อาจารย์ทวิสันต์โลนานุรักษ์ครับนักวิชาการอิสระ นี่เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ออกมาบอกว่าสถานการณ์ณปัจจุบันมันออกได้หลายหน้าครับ ทั้งในเรื่องของการปรับครม.หรือเรื่องของการยุบสภา ปรับครม.นั้นมันอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าปัจจัยจะเอาพรรคไหนเข้าพรรคไหนออกเพราะมีตัวเลือกน้อย แต่เรื่องของการยุบสภาเนี่ยนะครับมันก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะในช่วงที่ผ่านมาการเจรจาพูดคุยกันนะครับมีการเข้าไปที่บ้านจันทร์สองล่าไปกินบะหมี่บ้างไปกินข้าวบ้างไปอวยพรวันเกิดบ้างหลายครั้งครับ แต่สุดท้ายมันไม่ได้มีมรรคผลในทางปฏิบัติออกมาอย่างชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์ทวิสันต์ก็เลยบอกว่าแม้จะเข้าไปก็ไม่กล้าแล้วครับ เพราะอาจจะไปเจอยาพิษแทน มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่นำไปสู่บทสรุปนะครับการตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจ บอกว่าถ้าสถานการณ์มันตีบตันนะครับแล้วก็มีแรงกดดันจากหลายฝ่าย ในขณะนี้ครับ มันก็อาจเป็นไปได้ว่านำไปสู่ที่มาของการเปิดกระแสข่าวว่าจะมีคนดังสองคนคนใหญ่สองคนไปกินมื้อค่ำเพื่อเคลียร์ใจกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็รู้ว่านี่มันเป็นหนึ่งในไม่กี่ทางออกที่เหลืออยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีปัจจัยหรือองค์ประกอบหรือไม่มีอะไรที่มันรู้เห็นเป็นใจทำให้เรื่องนี้มันราบรื่นเพราะฉะนั้นการปรากฏตัวไปกินข้าวเคลียร์ใจกันสองคนจึงยังไม่เกิดขึ้น พอยังไม่เกิดขึ้นปั๊บ สายตาทุกคนที่จะต้องจับตาต่อไปก็คือเรื่องท่าทีของทางสว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกโรงมายืนยันจุดยืนและท่าทีเดิมนะครับในทำนองที่บอกว่าเก้าอี้สวข้าใครอย่าแตะอะไรทำนองนี้จนกว่า จะมีทางออกครับ ทางออกมันจะมีหนึ่งจากการเจรจาสองจากเรื่องของการประสานมีการหารือเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าต้องจับตาดูการประชุมของบอร์ด ดี เอส ไอ วันนี้ให้ดีครับ เพราะผลที่ออกมานั้นจะมีความหมายอย่างยิ่งว่าตกลงเนี่ยเขาเจอกันหรือยังเขาคุยกันหรือยังครับและทางออกของประเทศชาติจะเป็นอย่างไรครับยุบสภาจะเป็นหนึ่งในทางเลือกหรือไม่รอวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ
ครับ